หักไปเลยวะ
ฮะ
หักเลยวะ
ต้องหักมันจะหักได้บ่ อืมหักให้เลยสดๆเลยนะครับ สดๆจากกอเนาะ ที่เบิ่งนี่ อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพามาดู ผักขา
ผักชะอมนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าชะอม
อีสานเราเรียกผักขา
ผักขานะครับ ข้างๆก็จะเป็นเอ่อ สวน เรียกว่าแก้วมังกรเนาะ
แก้วมังกร
ได้กินหมากแล้วบ่ครับ
กำลังกินมา
อืมกำลังเป็นหน่วยเพิ่นว่า
ซึ่งบริมัดกินอยู่
อืม
ข้างนี้ก็ต้นผักขา
ส่วน ผักขานะครับ
กำลัง
ซึ่งอยู่นี่นี่โอ้ยเพิ่น
ตัดแต่ง กำลังงาม
ครบเบิดทุกอย่างนะครับถ้าผักขาเนี่ยถ้าเป็นราคาเนี่ยเนาะกำละห้าบาทเนาะอ้ายเนาะ
ก็มาหาบาทสิบบาท
กำละห้าบาทนี่ก็ถือว่าสุดยอดขนาดนะครับ เป็นผลผลิต ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ในนี้เพิ่นเน้น ปลูกเองกินเองนะครับไฟมี ถ้ามีเหลือก็ขายนะครับอืม
ใครสนใจเฮาขาย
เพิ่นก็มีเหลือก็ขาย
เฮา ส่งในหมู่บ้านเฮา
ครับ อันนั้นก็อ้อยนะครับ อ้อยคั้นน้ำบ่สุพรรณอยู่บ่
แม่นอ้อยสุพรรณ
สุพรรณห้าศูนย์อยู่บ่
แม่นอ้อยคั้นน้ำ
ครับอ้อยคั้นน้ำเนาะ หญ้าอยู่นี่เพิ่นก็หลายหลาย
อยากให้เราสมภาษา
หญ้านี่คือบ่สับให้แพะแน่นี่ ตัดให้แพะอยู่บ่
ตัดให้เทขายก็ขายคือกัน
เออ ขายก็ขายคือกันนะครับโอ้ครบวงจรเลยอยู่ในนี่นะครับ ไผ่ก็มีนะครับ อยู่ในนี้อยู่ในนี้เพิ่นเน้นก็คือ ไปหลักๆก็คือไผ่นะครับ จุดกำเนิดเพิ่นก็คือไผ่
ไผ่เขามีสุสายพันธุ์
อยู่นี่ ครับไผ่อยู่นี่นี่มีบ่ต่ำกว่า สามสิบกว่าสายพันธุ์เนาะได้อยู่เนาะ
สามสิบสายพันธุ์
ครับ หลายขนาดนะครับ โซนทางนี้ โซนทางนี้ก็หลายหลาย อันนี้ สิเข้าไปดงป่าไผ่ตะพุ่นอีกบ่อ้าย
แม่น
โอ้ยพาไปเขาดงป่าไผ่ทางพุ่นอีก โอ้บรรยากาศดำไผ่ดำหน้านะมื้อนี้ เอารถตีเอาบ่นี่เฮ้ยหยัง
แม่นรถตีเอา
โอ้บ่ได้ขาดเนาะ
เอารถไถตีเอาเลย
เออ ดำจักไห้ล่ะปีนี้
มันเข้าไป ฮะสองไห้
ดำสองไห้นี่เนาะ
แม่น
อืม ดำบ่หลายพอได้ดำม่วน ปีหน้าก็ให้เราหว่านเอา
วานบ่ได้ผลผลิตดอก หาหลายขนาดวาน
<laughs> แต่ดำเอาดีที่สุดนะครับ
แม่น
ดำเอาดีที่สุด เป็นตะแล้วอยู่บ่มื้อนี้หาดำหน้าหัน เออส่งอยู่บ่ กล้าบ่พ่อบ่ เออแต่ว่าคนน่ะบ่พ่อเนาะ
หน้าเกรียนแห้ง
หน้าแกนบ่
หน้าดินทราย
หน้ายังหน้าดินทรายบ่ โอ้ แหงมาตีตีดินไว้แล้วจังมาดำเนาะ โอ้ มาอีกโซนหนึ่งนะครับโซนไผ่เนาะโซนนี่ โอ้ยไผ่ ตัวนี้ ตัวนี้ไผ่ยังสนะครับนี่
อันนี้ไผ่หวาน
คนหลายๆฮะ
ไผ่หวานไผ่หมู
เออ ไผ่ไผ่หกหมูเหรอบ่
เนียนไผ่หวานตัวนี้
อืม ไผ่หวานไผ่หวานหมูไผ่ตระกูลภาคเหนือเนาะ
เนียน
ตัวนี้เนาะ
อันนั้นก็พานไผ่ดำดำขวน
นี่บ่อันนี้ไผ่ด้ามขวานนะครับ โอ้เขียวๆลายเขียวๆนะครับ
เขียวๆนี่
ไผ่ด้ามขวานสังเกตยังไงครับนอขึ้นมาเป็นสีลายๆดอก ดูจากอยู่
นี่ก็ตั้งมนต์เฮาตั้ง
ครับ สังเกตสร้างมนนะครับสร้างมนล่ำเพิ่น เพิ่นสิเป็นแป้งเนาะครับเนาะ สังเกตเบิ่ง ถ้าไผอยากรู้ว่าไผ่สร้างมนเป็นจังไดเวลาใหญ่ขึ้นมันเพิ่นสิเป็นแป้งนะครับ ล่ำสิตรงสวย
ลำตรงสวยเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ได้ลำแข็งแรง
ครับ ล่ำแข็งแรงกอเพิ่นอยากออกห่างๆแน่เนาะครับเนาะ
นี่
บ่ค่อยทีปานใด นี่นะครับ
ลำงามสวย
ล่ำงามสวย นะครับ
หมอเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
ครับเหมาะเฮ็ดสำหรับเฟอร์นิเจอร์ นี่นะครับ สังเกตเบิ่ง โอ้เดี๋ยวจังหน่อยก็คงสิได้ขายล่ำแล้วนี่
ใครสนใจลำเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ทักมาได้เด้อ
ครับใครสนใจเฮ็ด เฟอร์นิเจอร์เฮ็ดหยังนะครับ คือว่าล่ำสวยงาม ใหญ่นะครับ อืม อันนี้ก็จะโซนโซนมาไผ่ไผ่ตรงเนาะครับเนาะ
กินซุ่มกัน
ตัวนี้กิมซุ่งเนาะ ไผ่ในตำนานนะครับไผ่ในตำนานเนาะตัวนี้ อืมทุกคนหูจักนะครับเนาะ
กินซุ่ม
ไผ่ตัวนี้นะครับ เป็นไผ่ที่แข็งแรงมากเนื้อของเพิ่นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเนื้อเพิ่น เปรียบเทียบ เพิ่นจะมีรู รูบ่ใหญ่นะครับ เป็นไผ่ที่แบบว่า เอ่อ เนื้อร้ายนะครับ สังเกตรูเพิ่นเนาะนี่นะครับ ไผ่ตัวนี้ใส่ประโยชน์ได้ดีมากนะครับ ถ้าเอาไปเฮ็ดกระบวนการ ผ่านกระบวนการ อบ ไล่หมอดได้ดีนะครับไผ่ตัวนี้อยู่ได้ เอาไปสร้างบ้านได้สร้างเฟอร์นิเจอร์ได้สร้างเถียงได้นะครับ เถียงหน้าหน่อยได้กระต๊อบได้นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนไผ่นะครับ เป็นไผ่กิมซุ่งตัวนี้ อืม นี่นอมัน ว่าคือนอใหญ่เลยคือบ่เอาผ่ามาซับมากินเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอาไปแกงมันกิมซุ่งก็ได้
สูง
เออกิมซุ่ง
หักไปเลยวะ
ฮะ
หักเลยวะ
ลองหักดูมันจะหักได้บ่ อืมหักไข่เลยสดๆเลยนะครับ สดๆจากกอเนาะสิเบิ่งนี่ อืม เดี๋ยวไปฝากกิโลนะครับใส่ไปรถ อันนี้กิมซุ่งสดๆนะครับ กิมซุ่งภายในตำนานนะครับ เนื้อใหม่นี่เพิ่นจะแข็งมากแล้วนะครับ
ไม่
อืม เนื้อของเพิ่นนี่แรกๆนะครับ แรกๆเพิ่นจะ บ่ค่อยปานใดหรอกครับ แต่ว่าถ้าสามปีขึ้นนี่โอ้ยบ่อยากเว้านะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายนะครับ
ลำลำสิบ่ค่อยสวยสวยปานใด
ครับลำบ่ค่อยสวยแต่ว่าเนื้อใหม่เพิ่นสิแข็งนะครับ ตัวนี้
แข็งแรง
อืม แข็งแรง ทนทานนะครับ อืม
เรื่องเฟอร์นิเจอร์นี่ต้องยกให้
ครับ เรื่องเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นี่ต้องยกให้ เอ่อ
สร้างมน
สร้างมนต์เลยนะครับ ตัวนี้เนาะ
ลำสวยลำตรง
ครับลำสวยลำตรงเนาะ อืม ตัวนี้ลำสวยลำตรงนะครับ วันนี้มาชมสวนไผ่นะครับ ในดงไผ่ อยู่นี่เฮ็ดครบวงจรเลยนะอยู่นี่นะ แล้วยางไปทำคันแท่นี่ดีกว่า
แม่นเป็นแค่ตัวนี้
ยางไปคันแท่ก่อน
แค่แค่ตัวนี้เขาก็ปลูกไผ่ไว้คือกัน
เออปลูกไผ่คือกันเนาะ
ทำยาก
ตัวนี้ปลูกแท่กระแท่ปลูกไผ่หยังไผ่หยังนี่
นี่ก็ไผ่
ยักษ์น่าน
หมู ไผ่หมูตัวนี้
โอ้ไผ่หมู อืม นี่ไผ่หมูคือกัน
ข้างนี้ก็พัน
ที่เสียบลักนี่ปลูกเองอยู่ค่าบ่นี่
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้กำลังปลูกอยู่ค่าเนาะ
ข้างนี้ก็หน่อไม้บ้านเฮาพันพันนอ
เออ อันนี้ ไผ่พันนอเพิ่นว่า อืม
แต่บางคนก็เอิ้นไผ่ลืมแล้ง
ครับไผ่ลืมแรงเนาะ
ออกตลอด
การปลูกไผ่นี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับใหม่เพิ่นได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะ บ่ว่า จะใส่ในเรื่องการล้อมรั้วทำบ้านเฟอร์นิเจอร์อิหยังนะครับ ขายก็ได้นะครับ ถ้าเรารู้จัก ประยุกต์แล้วก็ใช้ประโยชน์นะครับ อืม
หน่อมันเฮาก็มากินมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้หลายอย่าง
ครับเนาะเอามากินแต่ว่าช่วงนี้ไผ่ป่ามันสิหลายนะครับ อาจจะบ่ได้แน่แต่ว่าเราก็ควรเอาไป เฮ็ดรูปแบบการถนอมอาหารไว้เนาะ
แม่น
อืม ถนอมอาหารไว้นะครับเราก็ได้กินไว้ช่วงกินหน้าแล้งนะครับ แต่ว่าอยู่นี่หน้าแล้งก็ออกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นหน้าแล้งเฮาก็เฮ็ดมันออก
หน้าแล้งก็ออกนะเพราะว่าเพิ่นใส่โซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะ
ต้นหน้าบ้านนี่ครับผมกำลังปลูกใหม่
ครับ อันนี้โซนหน้าบ้านเนาะเพิ่นเอาไว้ตกแต่งไผ่ประดับ
ไผ่ประทับไผ่หวาน
อืมไผ่ประดับไผ่หวาน
เพชรน้ำผึ้ง
เอ๊ะเพชรน้ำผึ้งน้ำบ่
เนี่ยต้นข้างข้างข้างเนี่ย
นี่ต้นนี้เนาะอืมต้นนี้กำลังปรับปรุงใหม่นะครับโซนนี้เนาะ
กำลังเอามาลงใหม่
ครับ เอาเดี๋ยวมันค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ลานะใช่เนาะเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ สวัสดีครับ